ทำบุญทำทานหน่อยจ้าใครใจดีทำบุญทำทานให้คนพิการหน่อยนะจ๊ะ ทำบุญทำทานหน่อยจ้า ทำบุญทำทานให้คนพิการหน่อยนะจ๊ะ ช่วยทำบุญหน่อยนะจ๊ะคนสวยคนหล่อนะจ๊ะ
น่าสงสารจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวหมวยให้เอง
นี่จ้ะ ขอบใจมากนะจ๊ะคนสวย
เอ้า ไม่ได้พิการนี่
ก็ใช่นะสิ ไอเนี่ยมันเป็นไอพวกมิจฉาชีพ แถมมันเนี่ยยังมาขโมยน้ำร้านฉันอีกนะ
ทำบุญหน่อยจ้าทำบุญให้คนพิการหน่อยจ้า
โอ้ยสายแล้วเว้ย
พี่คะ พี่จะรีบไปไหนคะคือทำบุญให้ฉันหน่อยนะ
คือ ผมรีบไปทำงานนะคุณแล้ว ตอนนี้มันสายมากแล้วอะ
ถึงแม้ว่าพี่จะไปทำงานสาย แต่ว่า พี่ยังมีขาวิ่งไป แต่ดูอย่างฉันสิคะ แค่ไปกินข้าว หรือไปเข้าห้องน้ำ ฉันยังไปลำบากเลยอ่ะ
ผมขอโทษนะคุณ อายุคุณก็ยังน้อยอยู่อะ แล้วแถมมาพิการอีก งั้นเดี๋ยวผมช่วยคุณแล้วกันนะ เอาไว้ใช้จ่ายนะครับ
ขอบคุณนะคะ ไอ้โง่คนสมัยนี้ทำไมถึงได้โง่แบบนี้เนี่ย โอ้
เฮ้ย ไอหัวขโมยกลับมาเดี๋ยวนี้นะ ไอหัวขโมยเอาก็ได้เว้ย ไอหัวขโมยกลับมาเดี๋ยวนี้นะ ฉันอยากได้เงิน ไม่ได้อยากได้รองเท้าเว้ย
หมดแล้วเหรอวะเนี่ย โอ้ สงสัยต้องไปขโมยเพิ่มแล้ว เฮ้ยมีคนมา ทำไมเนี่ย พี่คะ
เอ้าน้อง ยังนั่งอยู่อีกเหรอ
ใช่ค่ะ คือฉันไปไหนไม่ได้ ก็เลยต้องนั่งอยู่ที่นี่ทั้งวันเลย พี่ จะเป็นอะไรไหมคะถ้าเกิดว่า ฉันจะขอเงินพี่อีก คือฉันหิวข้าวมากเลยจ้ะ
เอ้ยแต่เมื่อเช้านี้ผมให้คุณไปแล้วนะ ยังไม่ได้กินข้าวอีกเหรอ
คือ ฉันเอาเงินไปให้น้อง แล้วอีกอย่างฉันต้องเก็บเงินไว้จ่ายค่าเล่าเรียนให้น้องค่ะ
คุณมีน้องด้วยเหรอ
เออ พี่คะ คือ ฉันเอาขวดนี้แลกกับเงินได้ไหม คือถ้าเกิดว่าฉันเอาขวดไปขายที่ร้านขายของเก่า ฉันคงไปไม่ไหวแน่ๆ
นี่ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ เก็บไว้ใช้ดีๆนะครับ
หลอกง่ายจังวะ คนอะไรโง่ซ้ำซ้อนโง่หลาย อ๋อ ตาย โอ๊ยเจ็บ โอ๊ย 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 เมื่อยจังวะนี่จะพิการจริงๆหรือเปล่าเนี่ย เจ็บขาจังวะ
อ้าวพี่ไทม์ ทำไมทำหน้าเครียดแบบนั้นล่ะคะ
ก็วันนี้อะดิ ตอนไปทำงานอ่ะ พี่ไปเจอคนพิการนั่งขอทานอยู่อ่ะ ขาเขาขาดด้วยนะหมวยน่าสงสารมากเลยอ่ะ
แถวนี้มีคนพิการด้วยเหรอคะ หมวยไม่เคยเห็นนะคะ
เอ้ามีสิ นี่ไง เนี่ยเขายังเอาขวดน้ำเนี่ยมาแลกกับเงินพี่อยู่เลย งั้นเดี๋ยวพี่ไปพักผ่อนก่อนนะเหนื่อยมากเลย
ได้ค่ะ เฮ้ย นี่มัน ขวดน้ำร้านฉันนี่ วันนี้ก็ไม่เห็นมีคนพิการคนไหนมาซื้อนะ อ๋อ ฉันต้องไปเช็คให้รู้สักหน่อย
อย่ามาพูดมั่วๆนะเว้ย
ฉันจำแกได้ สภาพแบบแกเนี่ยก็มีคนเดียวเท่านั้นแหละ
นี่อย่ามาใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเขามั่วๆแบบนี้นะ อีกอย่าง ใครใช้ให้ผัวแกเนี่ยโง่ให้ฉันเองล่ะ หลักฐานเนี่ยมีไหมมีหรือเปล่า หลักฐานอยู่ไหน
ได้ นี่ไงหลักฐาน
เฮ้ย รองเท้านี่มันเหมือนกันเลยเนี่ย โอ้คุณมาหลอกหากินบนความสงสารของคนอื่นแบบนี้ได้ไงอะ แขนขาก็มีอะทำไมไม่รู้จะไปทำงาน
ก็แกมันหลอกง่ายโง่เองนี่หว่า
ยังมาปากดีนะจะตบให้ปากแตกเลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขาฉัน คุณช่วยฉันด้วยคุณช่วยฉันด้วยค่ะ เฮ้ย
สมน้ำหน้า อยากมาหลอกคนอื่นดีนัก
คุณคือฉันขอโทษนะฉันขอโทษจริงๆอะช่วยฉันด้วยนะขาฉันไม่รู้สึกอะไรเลยอะเฮ้ย
ช่วยตัวเองไปก่อนแล้วกัน ใครอยากให้คุณมาหลอกคนอื่นนะ นี่แหละ ที่เขาเรียกว่าเวรกรรมอะ ปล่อยไว้ตรงนี้แหละหมวยไปกันดีกว่า
คุณพวกคุณช่วยฉันก่อนช่วยฉันด้วยนะโอ๊ยโอ๊ยใครก็ได้ช่วยฉันด้วยค่ะโอ๊ยฉันเจ็บขาเหลือเกินช่วยฉันด้วยค่ะโอ๊ยทำไมไม่รู้สึกอะเฮ้ย ช่วยฉันด้วยค่ะช่วยด้วย